สวัสดีค่ะใครๆก็พูดถึงพายุสองลูกกันเนาะนุ้ยจะตกเทรนได้ยังไงใช่ไหมคะเหมือนที่เพื่อนๆในช่องได้พูดด้วยว่ามาช้าดีกว่าไม่มาใช่ไหมคะเอาละค่ะเรามาฟังกันเลยนะคะว่าพายุสองลูกเนี้ยจะเป็นยังไงบ้างจะเข้าไทยและมีผลกับประเทศไทยยังไงนะคะแต่ก่อนอื่นนะคะเราจะมาพูดเรื่องว่าความหนาวกำลังจะมาเยือนค่ะเพื่อนๆเตรียมรื้อเอาเสื้อหนาวมาต้อนรับอากาศหนาวกันได้เลยจ้าในช่วงต้นเดือนนะคะประมาณวันที่หนึ่งถึงสี่ตุลาคมนะคะจะมีความกดอากาศสูงหรือ High Pressure Area นะคะได้เคลื่อนลงมาจากจีนค่ะและทำให้ความกดอากาศต่ำ Low Pressure Area นะคะเลื่อนลงมาพาดผ่านภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนและภาคอีสานตอนล่างค่ะทำให้ช่วงนี้นะคะมีฝนตกชุกหนาแน่นค่ะและหลังจากนั้นนะคะในช่วงวันที่ ห้าถึงแปด ตุลาคมความกดอากาศสูงกำลังแรงนะคะได้มาปะทะกับอากาศร้อนชื้นค่ะทำให้ประเทศไทยนะคะจะมีฝนฟ้าคะนองในช่วงแรกนะคะและหลังจากนั้นจะมีอากาศหนาวเย็นนะคะในภาคเหนือตอนบนและภาคอีสานตอนบนค่ะสำหรับภาคกลางนะคะภาคอีสานตอนล่างและภาคใต้ตอนบนจะเริ่มมีฝนตกหนาแน่นเช่นกันค่ะส่วนในช่วงวันที่ สามสิบ กันยายนถึง สี่ ตุลาคมนะคะจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงค่ะในทะเลจีนใต้นะคะตอนนี้นุ้ยกำลังจะพูดถึงพายุน้องใหม่สองลูกค่ะอาจจะก่อตัวเป็นพายุได้สองลูกนะคะคือน้องจันหอมกับน้องหลิ่นฟาค่ะจับตาพายุสองลูกนี้ไว้ให้ดีๆนะคะเพราะว่าอาจเคลื่อนเข้ามาในอ่าวไทยได้ในอนาคตนะคะขอให้เพื่อนๆติดตามเรื่อยๆนะคะแล้วนุ้ยจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆค่ะเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะคะเรดาร์ได้ตรวจพบเจอกลุ่มเมฆฝนปกคลุมบริเวณจังหวัดแพร่อุตรดิตถ์พิษณุโลกตากนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทสิงห์บุรีลพบุรีเพชรบูรณ์ชัยภูมิเลยหนองบัวลำพูกาฬสินธุ์บุรีรัมย์สุรินทร์นครราชสีมาปราจีนบุรีนครนายกฉะเชิงเทราสระแก้วจันทบุรีระยองตราดชลบุรีนครปฐมราชบุรีเพชรบุรีชุมพรระนองพัทลุงสงขลาค่ะจบพยากรณ์อากาศในภาคเย็นนะคะและพบกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย